สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีแก้สะเอะนะครับ นี่นะเนี่ยตอนนี้ผมสะเอะอยู่นี่นะครับ ถ้าหากใครที่เป็นอยู่แบบนะครับ มันแบบ มันรำคาญมากเลยนะครับ แบบ อึก หายใจไม่สะดวกเลยนะสะเอะเขาเรียกว่าสะเอะนะครับ วิธีแบบนี้ วิธีแก้นะครับ ผมจะบอกนะครับ <coughs> วิธีแก้ก็คือ เหมือนเราหยิบทิ้งเลยนะครับทุกคน เราเอาน้ำเทใส่แก้ว นะครับ แล้วทีนี้เรากั้นหายใจกิน ทีละนิดทีละนิด 9 ครั้งนะครับทุกคน 9 ครั้งแล้วมันจะหายนะครับทุกคน แล้วก็ ไม่ต้องมีคาถาอะไรสักอย่างนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเป็นนะครับ ผมก็เลยนึกได้อยากให้ทุกคนเขาได้รู้ นะครับ ความรู้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาน้ำก่อนนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ สมมติเราไม่มีแก้ว เราไม่มีแก้วนะครับทุกคน เราก็จะใช้ขวดนี้กินก็ได้ แต่กินทีละนิดนะครับ กั้นหายใจนะ ไม่ต้องหายใจ กั้นหายใจกินให้ได้9คำนะครับ นับให้ได้9คำนะครับ แล้วมันก็จะหายนะครับทุกคน เวลาสะเอะนะครับ นะ อันนี้ผมจะใช้ขวดนี่เลยนะครับ ผมจะไม่ใส่แก้วนะ ดูนะ แต่ถ้าหากแบบเราใช้เราอยู่คนเยอะแบบน้ำเราใช้ร่วมกันอย่างนี้ เราก็เทใส่แก้วแล้วก็ กินในแก้วนะครับ ผมทุกคนมันจะดีดูดีนะครับ 9 ครั้งนะครับ 9 คำนะครับ 9 คำ กั้นหายใจด้วยนะครับ เดี๋ยว ผมหายใจลึกๆก่อน นี่นะครับ 9 คำ แต่ 9 คำที่เรากึกเข้าไปยังไม่ต้องกลืนนะครับ ทุกคน แค่ให้มันครบ 9 ครั้งนะครับ 9 คำ เราก็อึกลง อึกลงให้มันทีละนิดทีละนิด 9 ครั้งนะครับ 9 ครั้งแล้วถ้าครบ 9 ครั้งแล้วเราก็กลืนลงไปนะครับ ถ้าเรากลืนทีละคำทีละคำ 9 ครั้ง 9 ครั้งทีละคำทีละคำ เราจะไม่ทันนะครับ เราจะเหนื่อยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามันจะหายไหมครับ ทรมานนะสะอึกสะอึกนี่นะ นี่นะครับหายแล้วนะครับ เหมือนเขาหยิบทิ้งเลยนะครับ นะคาถานะ มันไม่ต้องใช้คาถาอะไรเลยอันนี้นะครับวิธีแก้นะครับนะมาบอกทุกคนถ้าใครที่สะอึกสะอึกอยู่นะครับทำแบบผมเลยนะครับหายเลยนะครับแป๊บเดียวหายเลยนะ กินในแก้วก็ได้ในขวดก็ได้ให้เป็น9คำแต่ไม่ต้องกลืนนะคือแบบให้มันเป็น9คำอ่ะทีละนิดทีละนิดทีละนิดเรานับอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็เรากลืนนะกลืนแล้วมันก็จะหายเลยนะครับทุกคนสวัสดีครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่า ใครยังไม่รู้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ฝากเซฟไว้ให้นะถ้าเกิดมีญาติหรือพี่น้องหรือเพื่อนนะที่เขายังไม่รู้นะครับเขาจะได้รู้เขาจะได้แก้นะครับ ถ้าสะอึกแบบนี้อึกอึกเราปล่อยไว้นานๆมันก็ไม่ดีนะคือแบบบางครั้งอาจจะแบบ ยังไงอ่ะคือแบบมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันกวนครับเนาะมันกวนมากๆเลยนะมันกวนเรามากเลยนะคือไม่ชอบบางทีเนี่ยนะคือมันหายใจไม่สะดวกด้วยนะถ้าใครที่เป็นนะจะเป็นแม่หรือเป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานเป็นใครก็ช่าง